านแถวบ้านแฝดที่มีพื้นที่เกิน ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร เป็นงานสถาปัตยกรรมควบคุมหรือไม่ แล้วก็ อ่าบางคนที่เขาพูดว่าอ่าบ้านแถวบ้านแฝดไม่ใช่ อ่าไม่ได้เป็นอาคารอยู่อาศัย เลยไม่ต้องใช้สถาปนิกก็ได้ใช่หรือไม่อาจารย์
ไม่ใช่ครับ
อืม
คือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ อาคารเนี่ย ที่เป็นงานสถาปัตยกรรมควบคุมนะครับ
ครับ
มันจะมีการยกเว้น
อืม
ยกเว้นก็คือจากกฎกระทรวงกำหนดวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
มันก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ก็ออกตามพระราชบัญญัติสถาปนิก สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ก็คือยกเว้น
อืม
อาคาร ออยู่อาศัยส่วนบุคคล
อ๋อ
ที่มีพื้นที่เกินเอ้ยไม่เกินอ่าร้อยห้าสิบตารางเมตรอ่าพูดง่ายเข้าใจไหมครับ
ครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบตารางเมตรเป๊ะเนี่ย ก็ถือว่าไม่เกิน อันนี้แสดงว่าไม่ใช่อาคารอ่าสถาปัตยกรรมหรืองานสถาปัตยกรรมควบคุม
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้บ้านแถวบ้านแฝดเนี่ยนะครับ มันก็เป็นอาคารอยู่อาศัยส่วนบุคคลไง
อืม
อ่าพื้นที่เกินร้อยห้าสิบตารางเมตรเนี่ย ก็เป็นงานสถาปัตยกรรมควบคุมแล้วครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องมีสถาปนิก นะครับเป็นผู้รับผิดชอบงานออกแบบ
อืม
นะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ